สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับฮอดศรีสะเกษแล้วครับ สวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนครับ ก่อนสิฮอดบ้านน้องช้างครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับ จะแวะไปเบิ่งไปพาไปชมบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งยามเช้าๆนะครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับบอกแล้วกลับไปกันเลยครับพี่น้องครับใกล้สิฮอดแล้วครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่ช้างสิไปยามคราวหนึ่งครับพี่น้องครับ แล้วก็สิล่วงเมือบ้านนะครับ พี่น้องครับเอาไปกันเลยครับพี่น้องครับ เข้ามาฮอดแล้วพี่น้อง บรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับ ป๊าดอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งครับ วันที่หนึ่งมกราคมหกแปดนะครับ ขึ้นปีใหม่เลยพี่น้องป๊าด มาฮอดแล้ว ขึ้นปีใหม่เลยครับป๊าดป๊าดบ่ได้มาโดนพี่น้อง นี่นั่นเด้นี่เนาะครับ อะโดโดมารับอะโดโดมารับ ฮัลโหลน้องเนี่ยน้ำมัน อิหยังคือเห่าแท้สวัสดีครับ มาผู้เดียว โดโด บ่ได้มาโดน <laughs> ว่าแต่เขาเจ้าฮอดแล้วบ่ทันได้ฮอดจักคนติ สวัสดีครับ โด โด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  โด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 จำบ่ได้ สวัสดีครับ บักโดมันจำบ่ได้
มันไปไส มาน้ำไผ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวก็เป็น
แล้วล่ะไปนอนแล้วบ่
มาคนเดียวก็เป็นมันจะมาหอดที่จันเลย
มาผู้เดียวนี่ล่ะ อั่น มันเช้าเนาะก็เลยโอ๊ยแวะมาเล่นนำก่อนนะ
สิไปบ้านบ่
ครับสิเมือบ้าน มันเช้าแต่ซุเทื่อก็มาฮอดสายสายเนาะก็บ่ไหวแล้ว เมือไปนอนเลยแหล้ว <laughs> ไคแต่เมื่อคืนเลิกตีสาม เมื่อคืนเลิกตีสาม ฝันว่า
เห็นรถเขามาเห็นรถตำกันอยู่ เห็นรถล้มอยู่บ่
เห็นแต่มอเตอร์ไซค์อะกำลังเอาขึ้น
กำลังขึ้นบ่
แม่นครับ แต่ว่ารถหยังตำนะ
โอ้รถตำบ่รถล้มบ่
คือสิแม่นแต่มอเตอร์ไซค์มั้ง
อืม น้ำอิหยังคือไหลค่อย
โอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วบ่แม่
หือ
ข้าวเกี่ยวแล้วบ่
ยัง
รถบ่มีดอก
รถเกี่ยวน่ะ
มันบ่ทันมา
<laughs>
เขามันบ่เกี่ยวแล้วรถรถบ่
ก็จั่งว่าแหล้วอยู่บ้านก็เกี่ยวข้าวเหนียวเดะ
อืม
ยังข้าวจ้าว
มันบ่เกี่ยวแล้ว อืม
รถบ่ทันมา
มันล่มแล้วเดี๋ยวมันสิออกลูกได้บัดนี้
ข้าวเม่าแล้วบัดนี้
ฮะ
<laughs> ออกลูกคือจั่งใด
มันเขามันจะออกลูกค่ะมันล่ม มันออกลูกมาอีก
อืม ข้าวหนักหลายข้าวงามหลายพี่น้อง ล้มเบิดแล้ว สวัสดีครับ
อีหยังพี่อ้ายเขาไปยืนจอย
โอ้ย
อีน้อยอาบน้ำไป ตรงนี้ของน้ำ
เสร็จสรรพแล้วเนาะแม่บัดนี้
อืมพาขึ้น
เสร็จสรรพเบิดแล้วพี่น้อง ขึ้นปีใหม่เด้อครับพี่น้องมากันหลายๆ หนึ่งมกราหกแปด
อีหยัง หมอกมาลงบ่
ไปเบิ่งไปย่างสำรวจเบิ่งก่อน โอ้ย ก็เหลือแต่ข้างหลังพี่น้องเป็นห้องรับรองแขกนะครับโดโด ดีดีดี เสร็จสรรพหมดแล้ว เหลือบ่ได้มาโดน โอ้ตายสวยมากพี่น้อง รับแดดเลย รับแสงแรกเลย ปีเท่าไหร่นะ สิบสี่มกราก็ครบสองปี โอ้ย คุณนะที่ควรหาวเนาะ ควรหาวนอนนะจ๊ะ ยาวน้ำแล้วอาบน้ำนอนแล้วพี่น้อง เอาพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นี่ปกติน้องก็นอนอยู่นี่นะฮะ เออพี่น้องก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะ มกราก็ครบสองปีแล้วนะครับ ที่น้องอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะ จะเป็นเวลาเกือบสองปีครับพี่น้อง นี่ก็สิยังแต่หัวนะครับ น้องแดงมายามนะฮะ เอาคลิปนี้เอาไว้ที่นี้สักก่อนพี่น้องนะครับเนาะถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งพี่น้องนะครับ ขอบคุณที่มาเข้าโฆษณาครับ กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะได้ลวงเมื่อบานครับ ไปเบิ่งพ่อใหญ่ไปดูตานะครับ แล้วก็จะไปดู อ่า ไปไปเบิ่งเงินเงื่อนเจ้าของนำพี่น้องว่าสร้างเฮ็ดฮอดไสนะครับ ยินดีกับน้องด้วยนะครับ นี่ ยินดีกับน้องมาก ๆ เลยตั้งมือแรกจนมือนี้พี่น้องสำเร็จแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเคลื่อนแล้วก็ศูนย์หนาของเฮาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ